ทำไมถึงเป็น Swiss Lab คุณอธิบายให้เขาฟัง
คือว่าคุณจะไม่สามารถจดชื่อว่า Swiss Lab ได้ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ส่วนประกอบที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปริมาณที่มันถึงกับที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขาให้จดได้
ถูก
อืม
ครีม ingredient ทั้งหมดจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ใช่
มาทำ
ค่ะ
จนเป็นครีมตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกไอ้ครีมตัวเนี้ยเทียบเท่ากับโคตรเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะ
อืม
ใช่ ฉะนั้นตัวเนี้ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะสารสกัดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย 5อย่างเลยนะคะที่อาเอามานะคะไม่ว่าจะเป็นกิกกะไม้กิกกะไว้นะคะหรือว่ามอสเซลเทคหรือว่าดอกกุหลาบจากเทือกเขาเอลป์เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ชนะรางวัลบ้างละ
อืม
คือไอ้พวกแบบดอกกุหลาบจากเทือกเขาเอลป์อะดอกกุหลาบอะทำไมดอกมันถึงยังด้วยสู่สวยสมบูรณ์ได้ทั้งที่มันหนาวทั้งที่แดดก็แรงเนี่ยค่ะนักวิทยาศาสตร์ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะก็เลยสกัดออกมาเนี่ยแล้วก็ให้เราได้ใช้กัน
อืม อืม อากาศเย็นมากอืม อืม
5 อย่างที่อยู่ใน Swiss Lab
ซึ่งเขาบอกมีไอ้ตัวหนึ่งอะอย่างแบบว่าไอ้ดอกกุหลาบเทือกเขาเอลเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่แบบมันเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยโดยตรง
ใช่ ก็คือลดอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยตื้นขึ้น
ค่ะ
มอสเซลเทคก็ตัวมอสมันฟูเห็นไหม
อ่า
มันก็จะช่วยลดเรื่องริ้วรอย
ค่ะ อ่า
เติมเต็ม
กิกกะไว้มันก็คือความขาวไว้มันคือขาวนะคะ กิกกะไว้เนี่ยคือดอกไม้ 7 อย่าง เขาสกัดออกมาช่วยทำให้จุดด่างดำแลดูจางลง
ฮะ
อืมตัวนี้
อันเนี้ยคือ Swiss Lab แล้วใครบอกว่าผิวแพ้ง่าย ผิวติดสารใช้ได้ไหมคุณอา Swiss Lab ได้ใบรับรองจากสถาบัน Green Leaf นะคะ ว่าอ่อนโยนไม่มีสารระคายเคืองไม่มีสารตกค้าง ใน TikTok อ่ะมีคนเอาของอาไป test สารด้วย
อืมดูอยู่
อ่าใช่
ใช่
ว่ามีสารอันตรายไหมอุยอาขอบคุณมาก ๆ ที่อย่าเชื่อขอบคุณมาก ๆ ที่ test ด้วยตัวเองแล้วพบว่ามันดี
ค่ะ
มดดำก็ test กับมือไปก่อน
test แล้ว
อืม
คือเอาไว้ไม่ใช่ test กับมือวันนั้นเอาไปให้ที่ข่าวใส่ไข่
โอ้ยวันนั้นฉันซึ้งมาก
คือสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมใต้ตาเนี่ยเห็นได้ชัด
อืม
เอาไปตบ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 เงี้ยใต้ตาทุกคืนทุกคืนแต่แทนไหนเฮ้ยฉันไม่กล้าใช้เต็มๆเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉันก็ลองใต้ตาใต้ตาใต้ตาปรากฏมันเต็มขึ้นเว้ย
จริง
อ๋อ
มันเต็มขึ้นแล้วก็ไอ้ตรงที่แบบว่าดีที่สุดคือเวลาลูดหน้าขึ้นไปอย่างเงี้ยหมายถึงเวลา
จ้ะ
หน้าก็จะยกเงี้ยเหรอหรือว่าไงมันช่วยได้หน้ากระชับขึ้น
คือแบบฉันใช้น้ำตบปุ๊บแล้วใช้ตัวนี้ก็ค่อยๆลูดขึ้นมันก็จะดีขึ้นอีไปอ่ะอีไปที่แบบว่าเป็นผู้ช่วยฉันอะ
จริง
ไป
หน้าดำๆอ่ะแกเชื่อแบบ3-4-5
ไหนอ่ะดูสิ
วันหน้าใสเลย
เชื่อเพราะว่าตุ๋ยอยากให้บุโกะมาก่อนไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงใหม่แล้วเอาลงไปทาเพราะว่าพอเล่นตากแดดใช่ไหมพอทาปุ๊บเออมันเย็นมันฟูแล้วผิวมันดูกระชับขึ้น
จริง
ถูก
มันอุ้มน้ำขึ้นนะตุ๋ยเนาะ
บุโกะถึงขั้นทำวิดีโอให้อาค่ะ
ใช่
คือไม่ใช่แค่บุโกะนะคะ คือทุกคนที่สั่งติดตะกร้าอยู่ใน TikTok ตอนนี้ 30,000 กว่า account อะค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
30,000 กว่าคนที่ใช้ ใช่ แล้วก็เขาก็ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ติดตะกร้าของอา อันนี้ค่ะ ถือว่าเป็น top product skincare นะคะ
ใน TikTok นะ
ใน TikTok ใช่
ใช่ 2 เดือน 2 เดือนซ้อนแล้ว คือแรงสนับสนุนจากทุกๆคนที่ใช้แล้วก็ชอบแล้วก็แชร์ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันเป็นครีมที่เวลาอาโพสอะจะมีคอมเมนต์มาบอกว่าใช้แล้ว1คืนค่ะหน้านุ่มฟูค่ะ ใช้แล้วหน้าขาวขึ้นค่ะ คือทุกคอมเมนต์อะช่วยอามากๆจริงๆเพราะรู้ว่าอันเนี้ยมันควรจะขายกระปุกละเป็นพันอะแต่มันขายถูกมากเขาก็เลยมาช่วยคอมเมนต์ให้อาอย่างป้าเอ๋นารินทร์เล่นพระจันทร์มันไก่ช่องเรานะคะ
อืม
ก็ไปดู reaction กับอาแล้วก็เอา Swiss Lab กลับบ้านอาไม่นึกว่าแกจะเอาไปทาแล้วถ่ายวิดีโออะใช่แฟนแกถ่ายให้แล้วแกก็ส่งวิดีโอที่ตัดแล้วกลับมาว่าอาเอาไปลงได้เลยป้าให้ใช้
อืม
เอาวิดีโอป้าเอ๋ไปใช้อะค่ะ แล้วก็คนก็ซื้อตามป้าเอ๋กันเยอะมากเพราะว่าป้าเอ๋แกใส่แต่สัจจะก็เหมือนของบุโกะนั่นแหละ
ค่ะ